ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะวันเดอร์เฟรมนะคะ ก็อ่า Exit Exit ปิดเกมล่าค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กนักเรียนที่ไปติดอยู่ใน Carnival แล้วก็เราต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ด้วยการเล่นเกมต่างๆ ซึ่งมีชีวิตเป็นเดิมพัน
แสดงเยอะมากเลยค่ะในเรื่องนี้ความยากง่ายในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
นักแสดงเยอะมากจริงๆ ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้กำกับ
โอ้ก็จริงก็ ถ้าคิดตอนแรกมันก็เป็นเรื่องที่ยากแต่นักแสดงเก่งทุกคนครับก็เลยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก จบ
คนคือเก่งก็มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว
<laughs> เก่ง ใช่ใช่ใช่ครับใช่ก็ก็จริงทุกคนเอ่อการกำกับนักแสดงผมจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่สนุกและทุกคนก็เป็นวัยรุ่น
ไม่ต้องคิดอะไร
แล้วก็เขาก็เข้าใจเอ่อวิธีการถ่ายแบบใหม่ด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะลุยแต่ละซีนจริงๆมันจะยากน้อยแค่ไหนว่าทุกคนก็ทำได้เต็มที่ แล้วก็มันก็ทำให้ทางฝั่ง production ทุกอย่างทำงานง่ายขึ้นด้วยเราก็รู้สึก happy มากครับกับสิ่งที่เราทำ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์น่าจะเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้น่าจะมีเยอะเลยครับเอ่อจริงก็รอรอ ลองไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะมีหลาย moment แหละที่ทำให้คนงงตกใจบ้าง
เมื่อกี้ออกไปรับแขกกันมา
น้องโฟกัสล่ะคะ มาเล่นมาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ก็เป็น
โอ้โห
เพื่อนเป็นผู้จัด
ไฟแบบว่า
ไฟลงไงไฟลงมันได้แสง
นี่ด้วยแสงนะครับ โอ้โห
ออร่าค่ะอันนี้คือออร่า ออร่าดาราเพราะว่าเล่นเรื่องนี้ <laughs> ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเออเพื่อนเป็น ผู้จัดด้วยแล้วก็แบบเพื่อนก็เลือกเราเข้ามาเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่เนาะเพราะว่าเราก็ต้องไม่ทำให้เพื่อนแบบเสีย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นบทบาทที่สำหรับมุกคือคือท้าทายมากค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมุกก็เป็นคนที่พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะมุกต้องสื่อสารด้วยภาษามืออะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปเวิร์กช็อปจริงๆให้ให้ทำได้คล่องแคล่วอะไร
เอากันนะคะเรื่องนี้
ครับผม ครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่อ่านบทแล้วแหละคือก็ชอบพล็อตเรื่องครับใช่คือแบบว่าตอนแรกได้รับเรื่องนี้มาอ่านบทแล้วก็รู้สึกสนุกก็คืออยากเล่นแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราอ่านแล้วสนุกแล้วอ่ะแบบเราเล่นออกไปผลงานออกไปอ่ะคนก็จะสนุกตาม
วีวีเหรอคะ
วีวีเหรอคะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องแรกของวีที่ไทยค่ะ ก็ฝากดูด้วยนะคะ
ความรู้สึกที่ได้มาเล่นหนัง
ก็ครับเพื่อนนะครับ ก็รู้สึก มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะแบบว่าจริงๆก็ขอบคุณ ทางเฟรมแล้วก็ วิลเลียมมากๆเลยที่เลือกมาให้เล่นเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เรายังไม่เคยเล่นเนาะแล้วก็เป็นหนังด้วยเรื่องแรกด้วยก็ขอบคุณจริงๆครับผมแต่ว่าไม่อยากพูดอะไรมากเพราะเดี๋ยวจะ spoil หนังเนาะอีกไม่นานเราก็จะได้ดูละ <laughs> เอาโอเคครับ
ลุ้นทุกคำว่าจะ spoil หรือเปล่า
ได้ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
นักแสดงเยอะมากจริง
ก็ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับก็ยินดีที่แบบได้ร่วมงานกับทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็เหมือนวัยเราค่อนข้างใกล้กันเนาะเวลาทำงานด้วยกันมันก็ค่อนข้างแบบสนุกมากๆครับแล้วก็ เป็นหนังเรื่องแรกของไบร์ทด้วยเหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามชมเยอะๆเลยครับแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับ
ให้ผู้จัดฝากเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ให้แฟนๆไปดูวันไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
ๆ จริงๆแล้วเฟรมกับวิลเลียมมาจัดร่วมกันอยากร่วมกับฝากมากกว่าว่าเฮ้ย คุณจะฮะ ขอ พูดไม่เก่งอ่าโอเคโอเค ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกเราแหละที่เติบโตไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทางทีมเบื้องหลังทุกคนนะคะ ตั้งใจมากๆ ทุกคนสู้มากๆเพื่อหนังเรื่องนี้ยังไงฝากด้วยนะคะ Exit ปิดเกมล่าค่ะ